Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my mans fall down, he say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the cage, we gon' blow up.
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีเรื่องออฟก่อนเอายอมไม่กัดไทยแลนด์ด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ EgqZX2 นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่าเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเป็นแบบใน Roblox นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำการสุ่มผลปีศาจกันนะครับซึ่งพี่จะทำเป็นในส่วนของทำสูตรสุ่มผลปีศาจนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำสูตรกันเลยนะครับก็คือวันนี้ก็ว่างๆนะครับก็เลยมาสุ่มกันนะครับโอเคเดี๋ยว สุ่มกันเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับซึ่งไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยครับแล้วก็ไม่เคยทดลองด้วยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้เรานะครับผมไปตีในส่วนของ ตีในส่วนของมารีนนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของทหารเรือก่อนนะครับซึ่งผมจะไปตีที่ ตรงนั้นนะครับผมแล้วใครเขาใช้ผลอะไรตรงนี้เนี่ย นะครับจะไปที่เกาะกินอะไรนะ กินโซนก่อนนะครับผมเกาะตรงนี้นี่ครับผมเพื่อจะไปตีกัปตันมารีนนี่ครับหรือว่าเป็น อะไรนะหัวหน้าทหารเรือใช่ไหมกัปตันมารีนนะครับโอเคก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เปิดฮาคีไปทีนึง ปั๊บ ปง ก็ใครที่อยากให้ผม stream หรือว่าเล่นกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนแบบฟาร์มมาตะลงมาตะลี่หรือว่าหาผลปีศาจจากคนดูอะไรน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนนะเผื่อพี่จะถ้ามีคนขอให้เยอะเดี๋ยวพี่จะ stream ให้นะครับทุกคนโอเคปะ สูตรอย่างแรกนะครับเราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมอย่างต่อไปนะครับให้เราทำการ วิ่งรอบคาเฟ่1รอบนะครับทุกคนโอเคนะครับนี่นะครับเป็น สูตรของผมเองนะครับซึ่งเพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่นะครับวิ่งรอบคาเฟ่นะครับ1รอบไป วิ่งรอบกันไปชิวๆไปทุกคนไป วิ่งรอบกันไป1รอบครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็วิ่ง1รอบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ให้เรานะครับไปทำการคุยกับเอลน่าตรงนี้1รอบนะครับแต่ไม่ต้องซื้ออะไรนะ กดเย่ไปนะครับ แล้วก็ never mind ครับผมปรับเรียบร้อยครับแล้วเราก็ไปสุ่มครับ ปง ปง เฮ้ย โอเค ก็ได้เป็นผลไฟมานะครับทุกคน โอเคก็ไม่ได้แย่มากนะทุกคนก็ได้เป็นผลไฟนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปทำสูตรต่อไปกันเลยนะครับทุกคนปะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสูตรต่อไปกันเลยนะครับสูตรนี้ก็คือในส่วนของเอา คาตานะนะครับผมฆ่าบอสนะโอเคเดี๋ยวผมจะบอกสูตรกันเลยแล้วกันก็คืออย่างแรกก็คือให้เรานะครับเอาคาตานะนะครับไปฆ่าบอสตัวใดก็ได้1ตัวนะครับผม นะครับแล้วก็2นะครับผมให้เราทำการวิ่งรอบเกาะสุ่มนะครับหรือวิ่งรอบเกาะมารินใหญ่ตรงนี้นะครับผม1รอบนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือมายืนบนกล่องแล้วก็สุ่มในส่วนของผลปีศาจนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้เป็นวิธีที่ยอดฮิตนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำเลยนะครับแต่ถ้าได้ผลที่ มันดีนะครับพี่ก็จะเอาไปมอบให้ผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็ต้องใช้ดาบคาตานะนะครับผม คาตานะพี่ก็ซื้อมาแล้วนะครับราคา 1,000 นะครับ 1,000 เบลีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ คาตานะโอเคก็ดาบนี้ โอเคนี่นะครับดาบคาตานะดาบนี้นะทุกคนผมปิดเสียงเพลงก่อนโอเค นี่นะครับคาตานะนะครับก็ใช้สักพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวพี่จะไปตี ไปไหนแล้วอะทุกคนบอส เอ้าบอสหายไปไหนอะ เดี๋ยว โอ้บอสหายเอาอยู่นี่อยู่นี่ทุกคนโอเค ถ้ากด X มันจะตายไหมอะ โอเค ผมว่าน่าจะสำเร็จแล้วภารกิจเราวันนี้ครับทุกคนโอเคเรียบร้อยนะครับก็ใช้คาตานะฆ่าบอสแล้วนะครับ ก็ mastery ก็เพิ่มมาเยอะมากโอเคแล้วก็เดี๋ยวไป เกาะทหารเรือกันนะครับไปวิ่งรอบเกาะทหารเรือหนึ่งรอบใช่ไหม ทหารเรือก็ไปทางนี้ปะ เราจะไปเกาะทหารเรือหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทำการ เดี๋ยวนะเกาะทหารเรืออยู่นู่นใช่ไหมใช่นู่นไหมน่ะ ผมลืมเกาะทหารเรืออยู่ไหนวะ เดี๋ยว นะ เกาะทหารเรืออยู่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อนผมลืมละอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ถูกละถูกละนึกว่าลืมทุกคน โอเคนะครับก็จะทำการวิ่งรอบเกาะทหารเรือหนึ่งรอบนะครับทุกคนสูตรนี้นะครับ โอเคปะวิ่งรอบเกาะทหารเรือกันทุกคน ผมก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับผม จะ mark ไว้ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็วิ่งรอบหนึ่งรอบนะครับผมผมจะให้มันเร็วเลยนะครับเร็วเลยทุกคน ไปวิ่งรอบไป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 วิ่งรอบก่อนรอบ โอเคก็ครบหนึ่งรอบแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับ โอเคผลปีศาจก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ให้สุ่ม ตรงนี้แล้วก็ยืนบนกล่องแล้วสุ่มนะทุกคน โอเคแล้วก็สุ่มนะครับสุ่มปะ alright โอเคมีแค่นี้อยู่ 4,000 นะทุกคนบายปั้ง โอ้โหได้ผลทราย <laughs> เดี๋ยวนะผมขอดูผลทรายแป๊บนึงนะทุกคนผลทรายก็น่าจะเป็นเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง ผลทรายผลทราย ผลทรายแซนเฮ้ยผลทรายก็ เอาไปฟาร์มได้ใช่ไหม ผลทรายโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปแจกแล้วกันเนาะ เอาไปแจกผู้เล่นใหม่กันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูว่ามีใครที่ยังไม่มีผลปีศาจหรือเปล่านะครับ โอเคค่าตัวก็ยังมีอยู่นะคนที่มีแบบค่าหัว7ลง700เนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน นะครับว่าเขามีผลปีศาจแล้วหรือยัง ถ้ามีผมก็จะให้ผลทรายนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวให้คนนี้นะ เอาไหมผลทราย เอาเปล่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนระวัง เอาไหมผลทราย เอาปะโอเคงั้นเดี๋ยวผมทิ้งให้เขานะครับ โอเคผมทิ้งให้เขาแล้ว โอเคเขากินไหม คนนี้เป็นเวลคนเวลใหม่นะครับโอเคกินแล้วทุกคน โอเค เป็นไงผลทราย ได้ไหม ก็คนนี้น่าเป็นมือใหม่นะครับยังใช้คาตานะอยู่เลย นะครับทุกคนโอเคก็ bye bye นะครับโอเคก็ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับก็ได้ผลทรายมานะครับในสูตรนี้เป็นสูตรที่ ฮิตฮอตกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูสูตรต่อไปกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาสูตรต่อไปเลยนะครับก็เป็นสูตรที่3แล้วนะครับทุกคนโอเคก็สูตรนี้นะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็ไปตีในส่วนของไว้ Admiral นะครับผมที่ตัวนี้นะครับที่ตรงเกาะตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมข้างหน้าผมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ทำการวิ่งรอบเกาะนั้น2รอบนะครับแล้วเราก็จะมาสุ่มกันนะครับผมว่ามันจะได้ผลอะไรนะครับเป็นสูตรที่ไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่าก็ลองไปดูแล้วกันนะทุกคนปะ เดี๋ยวก็ไปตีบอส Vice Admiral ตรงนั้นก่อนนะครับผม โอเคผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นพลเรือโทใช่ไหมพลเรือโทอะไรสักอย่าง คือผมก็จำชื่อมันไม่ได้ แต่ก่อนเคยเรียกอยู่นะ <laughs> แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วมันชื่อว่าอะไรไม่ได้เล่นนานไม่ได้ดูด้วย นี่ครับทุกคนบอสตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ โอเคก็เอาเป็นว่าบอสแอดไวรัลตรงนี้แล้วกันนะครับเป็น พลเรือโทนะครับผมเอาหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวจะตีด้วยในส่วนของsuperhuman แล้วกันนะครับ มาดิ บง หายไปไหนจะบอสป้งเรียบร้อยครับฆ่าบอสนะครับแล้วก็วิ่งรอบก่อนนี้2รอบนะครับทุกคน2รอบเลยเหรอวะ โอเค นะครับตอนนี้ก็ครบ2รอบแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็ไปที่เกาะเดิมนะครับผม มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นแล้วกันโป้ง โอเค เลี้ยวซ้ายหน่อยตรงไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นทำไมตรงนั้น จะไปเกาะเริ่มต้นเฉย โอเคนะครับแล้วเราก็จะมาทำการสุ่มกันนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนไปดูกันเลย ฮัลโหล โอเค สุ่มเลยครับทุกคนปง ปงปงปง เฮ้ยสไปซ์ โอ้ยเวียนผลหนามนรก โอ้ผลหนามทุกคนโอ้ย โอเค ผลหนามนะครับผมก็ แม่งผลดาวนี่คือมันไม่ดีอุตส่าห์อวยไปซะเยอะเลยสูตรนี้นะครับอย่าไปใช้นะสูตรเนี่ย โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับใครที่มีสูตรสุ่มอะไรอย่างนี้น้องๆก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย ต้องทิ้งใช่ไหมเนี่ย drop ลงทะเลไปแล้วกัน เรียบร้อย ไม่ gosh